ใครที่เคยมาพักกับบ้านต้นหอมพูลปาร์ตี้หัวหินจะรู้สิ่งนี้ คือเราจะให้ลูกค้าที่มาพักแยกขยะให้เราด้วย เราจะมีถังไว้ให้เพื่อนๆได้ใส่เลยนะคะ เป็นพลาสติกขวด พอถึงเวลาเราก็มาขายเรียกรถมารับถึงที่เลย ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความร่วมมือทุกท่านเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของทีมงานนะหากใครมาพักกับบ้านต้นหอมนำเครื่องดื่มมาเยอะๆนะ รายได้ต่อเดือนอาจไม่เยอะนะ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจทุกคนว่าไหม ที่บ้านไหนแยกขยะแบบเราบ้างลองคอมเมนต์มาดูนะว่ารู้สึกอย่างไรเวลาขาย ส่วนตัวเองนะคะโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยให้แยกขยะและเอาไปขายตั้งแต่เด็กด้วยเลย ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่ามากๆ สรุปคิดบัญชีมาได้ หกร้อยหกสิบหก บาท ดีใจกันมากๆเลย หากเพื่อนๆกำลังมองหาบ้านพักที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่ปาร์ตี้ outdoor แบบนี้ และห้องนอนแยกสัดส่วนแบบนี้ชัดเจน บ้านต้นหอมพูลปาร์ตี้หัวหินเลย เรารับหนึ่งวันหนึ่งกรุ๊ปเท่านั้นเอง ปาร์ตี้ส่วนตัวแน่นอน หากใครสนใจทักมาได้เลยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า